จงโชคดีโชคดีสีสวัสดิ์มวลญาติพี่น้องสุขอารมณ์สมปองโชคช่วยร่ำรวยสุขล้นแคล้วคลาดโพยภัยห่างไกลความจนกุศลช่วยดลให้พ้นพ้องภัยสร้างบุญกุศลผลบุญยิ่งใหญ่สุขกายสุขใจตลอดไปแน่นอน มาร่วมสร้างวัดวา อารามตามจิตศรัทธา ซื้อกระเบื้องมุงหลังคาซ่อมสร้างปฏิสังขรณ์กุฏิชำรุดสุดโทรมแต่ก่อนศาลาเรือนนอนก็แทบจะพังทั้งโบสถ์วิหารโรงทานเก่าจังห้องน้ำก็พังน่าเวทนา มาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศล วอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธา มากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพา จงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผลบุญ ศีลสมาธิปัญญารักษาไว้ จะได้กุศล ความมืดมัวมองมนโศกเศร้า จะพลันดับสูญครอบครัวสุขล้นกุศลคำจุน ด้วยผลจากบุญเกื้อหนุนนำทางอายุวันนะ สุขะพลังสตุงสตังมั่งมีมากมาย มาร่วมใจกันสร้างสรรค์กุศล วอนไหว้ทุกคนตามแต่ศรัทธา มากน้อยได้บุญเกื้อกูลนำพา จงตั้งใจมาปิดทองพระประธานธูปเทียนดอกไม้นำไปกราบท่านจิตใจเบิกบานเพราะกุศลผล บุญ ศีลสมาธิปัญญารักษาไว้ จะได้กุศล คว มืดมัวมองมนโศกเศร้า จะพลันดับสูญครอบครัวสุขล้นกุศลคำจุนด้วยผลจากบุญเกื้อหนุนนำทางอายุวันนะ สุขะพลังสตุ้งสตังมั่งมีมากมาย
รุ่นครบรอบ สิบหก ปี ฉลองมณฑปปราสาทหลวงปู่สวง
ให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ขอตัวเลขมงคล
ตรีเพชรโปรดักชั่น ทีทีวีนิว รับผลิตสื่อโฆษณา วิทยุ โทรทัศน์ มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ สารคดี ตัดต่อวิดีโอ รับทำขวัญนาค โดยศิลปินแห่งชาติชั้นนำไหวพจน์เพชรสุพรรณ ขวัญจิตศรีประจัน ทศพลหิมพานต์ ศรีไพรไทยแท้ กับตรีเพชรโปรดักชั่น ใกล้ไกลในราคาที่เป็นกันเอง สนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด สี่ สี่ หรือคลิกไปที่ ที ที วี นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ตรีเพชรโปรดักชั่นที่